ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะครับคุณหมอธีรนันท์ มิตรพานนท์บอกว่า
ถ้าถึงแต่ขนาดต้องอยู่ยาว
โรงพยาบาลเนี่ยได้รับประสานแล้วแจ้งรับเคสเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ตอนเที่ยง 20 จนถึงเที่ยง
หรือว่าจำเป็นต้องประทับเรือนานๆอะไรเงี้ยเราวางแผนที่การ refer อีกครั้งหนึ่ง
27 เนี่ย
อาจจะไปศิริราชหรือรามาตามที่ท่านประสงค์
เข้ามาถึงโรงพยาบาลคือ 6 ราย
พอดีท่านชาดาบอกว่าอยากไปที่ศิริราช
ที่เข้ามารับการรักษาจะมี 3 รายที่อยู่ในกลุ่มอาการวิกฤตคือสีแดง
แต่ท่านรองสจบอกว่าที่ธรรมศาสตร์เนี่ย
ต้องรับตัวไว้แล้วรีบส่งต่อซึ่งเป็นเด็กนักเรียนหญิงทั้งหมด
มีมาหนึ่งท่านค่ะเป็นผู้ปกครองของเด็กที่เป็น
3 คนที่อาการวิกฤต คุณหมออโนชาตาคำศัลยแพทย์ผู้ทำการรักษาให้ข้อมูลว่าทั้ง
แต่ท่อช่วยหายใจ
3 รายเนี่ยส่วนใหญ่คือ เป็น second degree burn ก็คือ burn แผลไฟไหม้ในระดับที่ 2 เด็กหญิงอายุ 7 ขวบ เด็กหญิงอายุ 9 ขวบเด็กหญิงอายุ 14 ขวบ โอ้โห 7 ขวบเนี่ยต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนื่องจากว่าวิกฤตมาก ไหม้ทั้งตัวรวมไปถึงใบหน้ารวมถึงกระจกตาด้วย รายที่ 2 9 ขวบเนี่ยคือไหม้ที่ลำตัวแขนสองข้างก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเช่นกันเพื่อป้องกันบาดแผลอักเสบและมันจะกระทบกระเทือนกับระบบทางเดินหายใจ ส่วนรายที่3เนี่ย เป็นหญิงอายุ 14 น้อง 14 ขวบเนี่ย ลำตัวแขนและใบหน้า ขณะนี้กำลังทำการประเมินอาการอยู่ ทั้งสองรายต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ส่วนผู้บาดเจ็บที่ส่งมาทุกคนยังมีสติ แต่บาดเจ็บอย่างรุนแรง
จากประเมินมาถึงที่เราเนี่ยมี3รายครับหนักๆจะมีอยู่2รายรายแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กน้องน่าจะอายุน่าจะสัก 6-7 ขวบครับแล้วก็ดูมีรอยไหม้บริเวณใบหน้า ลึกประมาณเกรด2แล้วก็มีรอยไหม้ขนจมูกผมหน้าผากแล้วก็ในช่องปากเนี่ยค่อนข้างจะมีรอยไหม้พอสมควรแล้วก็ตัวกระจกตาหมอตาก็ช่วยประเมินและเห็นมีแผลเป็นรอยไหม้และมือสองข้างของน้องก็เป็นรอยไหม้ที่มีหนังลอกทั้งหมดแต่ลำตัวน้องดีรายนี้เราหลังจากเราใส่ท่อช่วยหายใจให้ยาแก้ปวดเราก็พาน้องไป ICU ส่วนรายที่2นะครับก็จะมีรอยไหม้บริเวณใบหน้าเหมือนกันแล้วก็ดูที่จมูกที่ปากเหมือนกันแต่หายใจดูดีกว่าและมีรอยไหม้เกรด2บริเวณลำตัวและแขนสองข้างนะครับรายนี้ก็คือทางทีมแพทย์ก็ประเมินแล้วว่าอาจจะพอรอไหวแล้วก็พิจารณาว่าเดี๋ยวเราคงจะพาน้องไปใส่ท่อช่วยหายใจเหมือนกันนะครับเพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวระหว่างที่รอเนี่ยเนื้อเยื่อที่มันมีรอยไหม้มันจะเกิดการบวมขึ้นแล้วก็กลัวน้องจะหยุดหายใจเหมือนกันอีกคนเนี่ยก็มีรอยไหม้บริเวณใบหน้าน้องคนนี้น่าจะอาการน้อยที่สุดในบรรดา3คนที่มาถึงเรานะครับก็คือเราก็ทำความสะอาดบาดแผลแล้วก็พาน้องไปดูสังเกตอาการใกล้ชิดที่ใน ICU
คุณชาดาไทเศษอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยซึ่งเป็นชาวอุทัยธานีก็มาเกาะติดที่นี่ด้วย แล้วก็บอกว่า คือคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเราจะประสานแล้วส่งต่อให้พวกเขาได้กลับบ้านเลยคือให้กลับอุทัยธานีทันที แต่ในส่วนกลุ่มของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจอัตลักษณ์ส่วนผู้บาดเจ็บ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดทุกรายเสียใจมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ผู้ปกครองไม่ต้องเข้ามากรุงเทพในส่วนเด็กที่ไม่ได้เป็นไรไม่เจ็บป่วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดการส่งให้ถึงบ้านนะครับทุกคนเลยนะภายในวันนี้นะครับตอนนี้กำลังเรื่องอาหารการกินให้เด็กส่วน คนเจ็บเนี่ยเรากำลังเช็คอยู่ว่ามีโรงพยาบาลไหนบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีที่นี่3นะครับซึ่งถ้าอาการเริ่มดีขึ้นเดี๋ยวเราจะเข้าศิริราชนะครับผมได้ประสานทางศิริราชเรียบร้อยแล้วแต่เพียงแต่รอให้เด็กอาการต้องดูแลให้เด็กเพราะว่า ผิวหนังไหม้ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็
ส่วนกรณีที่เป็นเคสสีดำอะ
แล้วเป็นกรณีเสียชีวิตต้องพิสูจน์อัตลักษณ์ก่อนนะในระบบของกองพิสูจน์หลักฐานเขาก็ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์แล้วเดี๋ยวเราจะดำเนินการส่งศพให้ถึงบ้านทุกคนคือไม่ให้ผู้ปกครองเข้ามาเพื่อเป็นภาระและเป็นอะไรหลายอย่างผมรับผิดชอบดูแลทั้งหมดอยู่แล้วครับผม
ท่านผู้ชมคะก็ขณะนี้นะคะมีการตั้งเป็นศูนย์พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเบื้องต้นเนี่ยมีการนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาแล้ว7ร่างไปถึงเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่ 4 โมงเย็นที่ผ่านมาทางผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์บอกว่าที่ลำเลียงออกมาได้7ร่างก่อนเบื้องต้นเนี่ยก็เพราะว่าร่างอื่นๆที่อยู่บนรถเนี่ยท่านใช้คำว่าอยู่ในสภาพ กองรวมกันก็เลยยังไม่สามารถประเมินได้นะคะว่ามีทั้งหมดกี่ศพและสภาพศพลักษณะไม่เกรียมทั้งร่าง ขณะที่ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจตรีสุพิชัยลิ่มศิวะวงศ์บอกว่าด้วยสภาพศพถูกไหม้เกรียมทำให้ยากต่อการตรวจพิสูจน์ทางทีมแพทย์เน้นไปที่การตรวจเลือดเนื้อเยื่อและกระดูกเพราะว่าตรวจ DNA เทียบเคียงกับญาติได้ DNA ถ้าเก็บจากเลือดจะทราบผลใน1วันถ้าเป็นเนื้อเยื่อจะทราบใน3วันถ้าเป็นกระดูกจะทราบใน7วันก็ฝากญาติที่จะมาเก็บ DNA ค่ะว่าขอให้เป็นญาติสายตรงอย่างเช่นพ่อแม่หรือพี่น้องสายเลือดเดียวกันเพื่อความรวดเร็วในการตรวจพิสูจน์ขณะที่พลตำรวจตรีวาทีอัศวุตมางกูลผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่าตอนนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะว่าศพทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่งมาตรวจอัตลักษณ์ที่นี่เลยสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ยังไม่สามารถบอกได้ต้องรอให้พนักงานสอบสวนเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุก่อนจากนั้นเมื่อนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาทั้งหมดพิสูจน์หลักฐานถึงจะเข้าไปดูสภาพรถไปดูการติดตั้งระบบเชื้อเพลิงเพื่อนำมาประกอบสำนวนหาสาเหตุที่แท้จริงได้นะคะ อีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยมีวงจรปิดที่เห็นรถทั้ง3คันขณะวิ่งอยู่บนถนน นี่ค่ะรถคันที่1ผ่านไป คันที่2คันที่2คือคันเกิดเหตุนะคะและคันที่3ไกลสักนิดนึงค่ะแล้วมีรายงานว่าจะเห็นกลุ่มควันเล็กๆท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ที่วงไว้เห็นไหมคะเห็นกลุ่มควันไหมอ่ะลองดูอีกทีนะคะนี่ซูมละ
ไกลมาก อ๋อ
คันที่2นี่ค่ะกลุ่มควันเห็นละ นี่แหละ จุดนี้ที่เริ่มเห็นกลุ่มควันนะคะ นี่คือวงจรปิดที่เราได้มา ขณะที่การสำรวจของทีมข่าวพบว่าจากจุดที่ชน barrier กับจุดที่รถจอดไฟไหม้เนี่ยห่างกันประมาณ500 เมตรคือทีมข่าวเราไปคุยกับกู้ภัยที่อยู่หน้างานค่ะเขาบอกว่าหลังจากที่รถทัวร์คันที่2คันเกิดเหตุเนี่ยชนกับ barrier กลางถนนท่านผู้ชมจำได้นะคะยางหน้าซ้ายมันแตกก่อน
อืม
พอแตกเสร็จปุ๊บรถไปชนกับ barrier ทางขวา
อืม
จากจุดที่ชนรถไถลไปด้านหน้าอีกประมาณ200 เมตรจากนั้นไปชนเบนซ์คันหนึ่งนะคะแล้วยังไถลเคลื่อนไปตามถนนครูดกับ barrier ไปอีก300 เมตรก่อนที่รถจะหยุดและเกิดไฟไหม้